OPPO พร้อมจะปล่อยวิดีโอแคมเปญพิเศษ อีกนิดหนึ่งจะได้ชมภาพทีเซอร์จากกล้อง 200MP ที่จับภาพบรรยากาศเทศกาลลอยกระทงได้อย่างสมบูรณ์แบบ ผลงานที่น่าตื่นตาตื่นใจนี้เป็นผลมาจากการร่วมมือของ OPPO กับไอซ์ซึ ณัฐรัตน์ นพรัตยาภรณ์ในการถ่ายทอดความงามและบรรยากาศที่เหนือกว่าจะเพียงเป็นการเฉลิมฉลองเทศกาลลอยกระทงเท่านั้นภาพทีเซอร์เสร็จนี้จะนำเสนอภาพของการสัมผัสชีวิตท้องถิ่นการท่องเที่ยวอย่างอิสระและความสวยงามของวัฒนธรรมไทยที่ผสานกับความร่วมสมัยอย่างลงตัว แต่ที่น่าสนใจคือกล้อง 200MP Hasselblad Telephoto ในรุ่น OPPO Find X9 Pro ที่มีความสามารถในการซูมไกลถึง 120 เท่า การถ่ายภาพที่คมชัดและสามารถจับจองรายละเอียดได้อย่างละเอียดอ่อนยิ่งเป็นจุดเด่นที่น่าสนใจเมื่อผสมผสานกับความสามารถในการจับภาพในสถานการณ์แสงอ่อนแสงสีแห่งเทศกาลซึ่งเป็นประเด็นที่มักจะเป็นเรื่องยากสำหรับกล้องมือถือ แคมเปญนี้จะเปิดตัวไอซ์ซึ ณัฐรัตน์ นพรัตยาภรณ์พร้อมกับความพิเศษอะไรบ้างติดตามได้ใน Official OPPO Facebook อย่างเร็วๆนี้ และนี่ยังไม่ใช่ทั้งหมด OPPO ยังมีข่าวดีมากมายอีกมากมาย การเปิดตัวสีใหม่สำหรับ OPPO Find X9 Series ซึ่งเป็นสีแดง Velvet Red ที่จะเข้ามาสร้างความประทับใจให้กับเทศกาลลอยกระทง นอกจากนี้ยังมีการร่วมมือกับโคคอโรคอสในการสร้างความสนุกสนานกับ OPPO Reno 14 Series 5G และการส่งแรงบันดาลใจในการวิ่งการกีฬา Bangkok Marathon 2025 อีกด้วย OPPO จะนำเสนอความพิเศษอะไรในแคมเปญนี้ คุณคิดว่าการถ่ายภาพเทศกาลลอยกระทงด้วยกล้องมือถือจะสามารถสร้างผลงานที่สวยงามได้ถึงเพียงใด อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่างนะครับ